ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการ เก็บรักษาตัวดอกพุดนะคะ คือมีคนถามเข้ามานะคะว่า จะเก็บรักษาดอกพุด อย่างไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกพุดที่เราเก็บมาจากต้นเนาะ เขาก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เขาจะมีก้าน ก้านไอ้ตัวเนี้ยนะคะ ก้านขั้วดอกเนี้ย ตัวนี้เราต้องเด็ดออกนะคะ เราเด็ดออกก่อนนะคะ เด็ดออกนะคะ นี่นะคะ หรือถ้าถ้าเราซื้อมาจากที่ ที่ตลาดที่เขาเด็ดมาแล้วเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ เราถ้าเราเด็ดเองมันก็จะมีขั้วติดมาอย่างนี้นะคะ ตรงนี้จะมียาง นะคะ แล้วก็ เด็ดออกก่อนนะคะ ยางดอกพุดกัดเนี่ยเปื่อยนะคะ เปื่อยแล้วก็จะเจ็บมากนะคะ เปื่อยเนี่ยบางทีเราทำตรงเนี้ย เนี่ยถ้าเราไม่ล้างนะคะ เขาจะกัดแถวนี้เราเนี่ยที่เป็นเนื้อเยื่ออ่อนๆนะคะ แล้วก็จะเปื่อยแล้วก็จะเจ็บ นะคะ วิธีการพอเราพอเราได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ที่เอา เอาไอ้ตัวขั้วนี้ออกแล้วนะคะ ขั้วนี้ออกแล้วเนาะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ <coughs> ล้างน้ำ น้ำเนี่ยเดี๋ยวเราเหยาะน้ำส้มสายชูลงไปนิดนึง นะคะ ไม่ไม่เยอะนะคะ เพื่อให้เขา สด อยู่ได้นาน นะคะ นิดเดียวนะคะ นิดเดียวช้อนชา อันนี้มันไม่เต็มช้อน อ่ะ เดี๋ยว อ่ะ นี่ก็เกิน ประมาณหนึ่งช้อนชาต่อน้ำ ประมาณหนึ่งลิตรอย่างเงี้ยนะคะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็เอา ดอก พุดนะคะ ลงไปล้าง นะคะ เราก็ลงไปล้างนะคะ นี่ยังมีก้านอยู่ นะคะ เราก็ล้างล้างซาวซาวน้ำขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ เราจะไม่ขยำเขานะคะ เราซาวซาวเฉยๆ เสร็จแล้วก็ยกขึ้นให้สะเด็ดน้ำ นะคะ เราใช้ตะแกรงอย่างนี้นะคะ ตะแกรงนี้ที่ลมโป่งๆเนี้ยนะคะ เป็นกระด้งก็ได้นะคะ เป็นกระด้ง ที่มีรูอย่างนี้ ให้อากาศมันระบายผ่าน อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราผึ่งลมไว้สักพักหนึ่ง ให้แห้ง แห้งนิดนึง นะคะ ผึ่งลมให้แห้งเราเอาวางไว้อย่างเงี้ยนะคะ หาไอ้ตรงที่ไม่มีอากาศอย่างเงี้ยเอาบายนะคะ เพราะว่าเราพอแห้งปุ๊บ นะคะ แห้งปุ๊บ วิธีการเก็บ อันนี้ ก็แล้วแต่เทคนิคของใครของเรานะคะ อันนี้ก็ แบ่งปันกันเฉยๆ อันนี้วิธีการเก็บ เราก็จะมาห่อใส่ตัวใบตองเนี่ยนะคะ เราจะห่อใส่ด้านที่เป็นมัน เราไม่ห่อด้านมีมีใยตรงนี้นะคะ เราจะห่อด้านที่เป็นมัน ตรงนี้เขาจะมีแว็กเคลือบตามธรรมชาติ นะคะ เราก็จะห่อเก็บไว้อย่างนี้นะคะ อันนี้มันยังไม่แห้งนะคะ แต่ว่าสาธิตให้ดูก่อน นะคะ เราก็จะเก็บห่อเก็บไว้อย่างนี้นะคะ นะเราก็จะห่อเก็บไว้ นะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมเป็นกลวยเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้จะแตะใบตองเพิ่งเก็บมา ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ถุงพลาสติก นะคะ มัดให้แน่น จะเป็นถุงก๊อบแก๊บอย่างนี้ก็ได้ หรือจะเป็นถุง นี้นะคะเราห่อไว้ เนี่ยไม่ให้อากาศเข้าเลย ไม่ให้เป็นหยดน้ำ ถ้าเป็นหยดน้ำเดี๋ยวดอกเขาจะบานนะคะ ทำเหมือนสูญญากาศนะคะ นะคะ พยายามอย่าให้อากาศเข้า นะคะ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ นะคะ หรือถ้าไม่เข้าตู้เย็นก็ ใส่ลังน้ำแข็งแล้วเอาน้ำแข็งโปะข้างบนเนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเก็บรักษาดอกพุดไว้ใช้งานนะคะ อันนี้แลกเปลี่ยนกันเฉยๆนะคะ ใครมีวิธีการที่ดีกว่านี้ก็สามารถโพสต์แบ่งปันต่อท้ายคลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ